Introducing first, fighting out of the blue corner, training out of บูมเด็กเซียน with a fight record of 55 wins and 23 losses, a 71% win rate. Representing Thailand, Mangkorn! And introducing opponent, fighting out of the red corner, training out of FA Group, with a fight record of 45 wins and 12 losses, a 79% win rate. Representing Thailand, Tong Lamphun!
เฮ้ย โอ้ยเข้าทุกดอก โอ้ยโอ้ยไม่ลงเว้ยโอ้ศอกซ้ายขวาอีกขวาอีกขวาอีกโอ้ยมังกรมาดูครับ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ทองลำพูนไหวไหมเนี่ย โอ้ยขวาเข้าท้องอีก โอ้ยเอาย่อเหมือนกันเว้ย เอาอี เอาอีศอกขวาครับคัดมาลาโอ้ยบวกศอกเหมือนกันครับทองลำพูนมีศอกเหมือนกันเอา ขวาเหมือนกันศอกซ้าย เอาทองลำพูนเดินเหมือนกันเว้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยศอกขวาศอกซ้ายเอาไม่โดน เอ้ยโอ้ยทองลำพูนก็มีดักนะครับ โอ้ ยออกอาการเลยครับทองลำพูนออกอาการเอียง เอาครับมังกร ได้นะไหมโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย หัวขวิดกันแล้ว หัวชนกันแล้วแลกกัน โอ้ย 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 แตกไหมวะ ศอกซ้าย โอ้ยโอ้ยอัปเปอร์คัตสองที โอ้โหทนเว้ย ทนทั้งคู่ โอ้ยเอาย่อเหมือนกันเว้ยมังกรย่อเหมือนกันเว้ยเอาทองลำพูนมีศอก เออเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอาเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยมังกร มังกร มังกร เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโดนศอกเว้ย แยกแยกกรรมการแยกก่อน โอ้ยถ้าจะไม่ดีไว้มังกรเว้ย ยกสองให้มาทองลำพูนใจสู้เลย เอ้ย เอ้ย หมดหรือเปล่ามังกรหมดหรือเปล่า หมดหรือเปล่า เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเลือด เลือด เฮ้ย หมดเว้ยหมดเว้ยมังกรหมดมังกรหมดแล้วเว้ย โอ้ มา โอ้ย เฮ้ยโดนเว้ย เอ้ย กรรมการว่าไง โอ้ยโอ้ย บิดหน้าบิดหน้า โอ้ย โอ้ย ตีตีโอ้โหโอ้ย เอา ทองลำพูนนะครับ ซอยเข่าไป มังกรศอกซ้าย โอ้ย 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 ไม่ลงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวออกนอกเชือก
30 seconds left in the final round.
โอ้ย เอ้ยเอ้ย ไอ้มังกรถอยเว้ย กรรมการพี่เลี้ยงสั่งตีครับ ไอ้ เอ้ยเตะหลังมาทีนะครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of fight, we turn now to the judges' scorecard. Judge number one
เอาไม่เอกฉันท์ครับ
in favor of Tong Lampoon. Judge number two calls this contest in favor of Mangkon. And judge number three calls this contest in favor of your winner by split decision.
ลำพูนครับ ครับ แฟรงก์กับมิดขึ้นเวทีมาครับ
Tong Lampoon, you are all action all the time. What a great fight.
ได้แล้ว ล่ะ
You knew this was going to be a war. Did you expect that battle to happen like it did?
วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ เสียงเชียร์ดังดังทั้งสนาม
วันนี้นะครับทองลำพูนออกมาก็แสดงทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเห็นเลยนะครับ ในวันนี้ถามนิดนึงครับ คิดว่าวันนี้เนี่ยผลการแข่งขันหรือการต่อสู้นี้จะออกมาดุเดือดขนาดนี้ไหมครับ
ก็คิดไว้อยู่ครับว่าไฟต์นี้ต้องดุเดือดมันแน่นอนครับเพื่อคนดูโดยเฉพาะเลยครับไฟต์นี้ครับ
I expect that this fight is going to war and it's going to be a war, and I want this for all the fans. Oh, you know what? The fans know this is coming. You just made it four bonuses in a row. You know what you got?
โบนัส4ครั้งแต่
350,000 baht from Chatri Sityodtong. That's for you, man. สู้มากๆเลยนะครับผมและครั้งนี้เป็นโบนัสก้อนที่ 4 ของเรารับโบนัส1ก้อนจากบอสชาตรี300,000 50,000 บาทครั
ครับ ดีใจมากเลยครับ ผมต้องขอขอบคุณบอสชาตรี แล้วก็พ่อเลียมแล้วก็เสี่ยต๋องแล้วก็ เทรนเนอร์ทุกคนในค่ายแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนในค่ายครับ และอีกอย่างหนึ่ง คนลำพูนทุกคนครับ และอีกที่สำคัญ พ่อกับแม่ผมครับ คนทุกอาจารย์ทุกคนครับ ผมทำได้แล้วครับไฟต์นี้ครับขอบคุณครับ
Thank you so much to Khun Chatri for giving me this bonus. Big thanks to my team and all my team, and especially my parents. Everyone, I did it tonight! Oh, yes, you did, Thong Lampoon. That was a great fight. I can't wait to see you back. I'm sure everybody shares that same sentiment. Ladies and gentlemen, make some noise for your winner, Thong Lampoon! Not done yet. Not done yet. Lumpinee Stadium, you know that we're about to give Mongkor 350,000 baht for that performance here tonight. ยังไม่จบแค่นี้ครับสู้ได้ไปขนาดนี้มังกรก็ได้โบนัสจากหมอชาตรี350,000 บาทครับ
ก็ ดีมากครับ ที่มอบมาให้ผมครับดีใจมากครับไฟต์นี้ผมพยายามให้ดีนะครับ ผมจะทำให้ดีทุกไฟต์ครับทุกไฟต์ครับ
Thank you so much to Khun Chatri for giving me this bonus. I'm super happy. I tried my best in this fight, but next time I will come back and keep improving myself. That was a great fight, buddy. Nothing to be disappointed about. Ladies and gentlemen, you need to get loud and make some noise for these two warriors. Mongkor and your winner, Thong Lampoon!